There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up.
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้พบกับ 10 แผนแรประจำสัปดาห์อีกเช่นเคยนะทุกคนนะ ก็วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 29 กพนะ 4 ปีมีครั้งหนึ่งนะทุกคนนะ ก็เป็นวันเกิดใครก็ ขอให้มีความสุขมากๆนะทุกคน ก็ถือว่า ดีมากๆนะ 4 ปีมีครั้งหนึ่งนะโอ้โหถ้าใครเกิดวันนี้ก็ถือว่าแบบสุดๆอะทุกคน มาดูกันเลยว่า 10 แผนแรกประจำสัปดาห์นี้จะมีอะไรใหม่บ้างนะ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอ 200 ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะ ก็ไปดูกันเลยครับว่า 10 แผนแรกจะมีอะไรบ้าง ก็ไปดูแผนที่ 1 กันเลย รหัสแผนก็จะเป็น 2 2 2 นะ ก็กดตามได้เลยนะทุกคน เข้ามาที่ base team แล้วก็ 2 2 2 ทีมนี้เลยนะทุกคนนะ back กลับมา change formation แล้วก็ default ไปก็จะได้แผนนี้ออกมา 3 2 4 1 นะ เป็นหน้าเป็น SS นะทุกคนนะ ปรับเป็น CF ได้นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ลองเอาไปจัด กันดูได้นะ ถ้าเราจัด auto ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ดูประมาณนี้นะ auto นะ ก็ถือว่าโหดได้แหละทุกคนแผนนี้นะ ก็ไป ดูกันที่แผนที่ 2 แผนที่ 2 รหัสแผนก็จะเป็น 2 5 แล้วก็รองสุดท้ายนะ เหมือนเดิมเลย 2 แล้วก็ 5 แล้วก็รองสุดท้ายทีมนี้เลย ตกลงไปแล้วก็ back กลับมา change formation แล้วก็ default ไปก็จะได้แผนนี้ออกมา 4 2 2 2 นะ ก็จะแบบหลายคนก็อาจจะแบบเห็นแล้วนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะแบบ กว้างออกนิดนึงนะ ปกติมันจะหุบเข้ามาในกว่านี้นิดนึงนะ 4 2 2 นะ แต่ว่า อันนี้มันก็น่าจะมาใหม่นะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะ แผนนี้นะ ก็ถ้าจัด auto ก็จะได้ประมาณนี้ ปึ๊บสวยๆแบบนี้เลยนะทุกคน ก็ลองเอาไปแบบเล่นดูได้นะ แผนนี้นะว่ามันจะเข้ามือหรือเปล่านะ มาต่อมาก็เป็นแผนที่ 3 แผนที่ 3 รหัสแผนก็จะเป็น 3 3 8 3 3 แล้วก็ 8 6 7 8 นี่เลย แล้วก็ back กลับมา change formation แล้วก็ default ไปแบบนี้ ก็จะได้แผนนี้ออกมา 4 3 1 2 โอ้โห นี่แหละทุกคนแผนแบบสวนกลับนะ ถ้าใครแบบตามหาอยู่ก็สามารถ จัดกันได้เลยนะทุกคน ถ้าจัด auto ก็จะได้ประมาณนี้นะ ตึงๆโหดๆแบบนี้เลย ก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะว่ามันจะเข้ามือทุกคนหรือเปล่านะ ก็ไปดูต่อกันที่แผนที่ 4 แผนที่ 4 รหัสแผนก็จะเป็น 1 12 แล้วก็สุดท้ายนะทุกคนนะ เข้าไปที่ยุโรป เลื่อนลงมาที่ลาลิกาสเปน แล้วก็ให้เราเลือกไปที่สุดท้ายนะ นี่เลย back กลับมา change formation แล้วก็ default ไปแบบนี้ ก็จะได้แผนนี้ออกมา 4 1 4 1 แต่ว่ามันจะแบบเรียงกันแบบนี้เลยนะทุกคนนะ โค้งๆเบาๆนะ ก็ถือว่าสวยมากนะแผนนี้นะ โอ้มันปรับตรงนี้เป็น MF ไม่ได้นะทุกคนนะ ได้แค่ DMF นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะแผนนี้นะ ก็ลองเอาไปจัดตามกันดูได้ แล้วก็ไปเล่นกันดูได้นะว่ามันจะโหดไหมนะ มาดูต่อกันที่แผนที่ 5 แผนที่ 5 รหัสแผนก็จะเป็น 2 5 12 2 5 แล้วก็ทีมที่ 12ปึ๊บนี่เลยทีมที่ 12 นะ ตกลงไปแล้วก็ back กลับมา change formation แล้วก็ default ไป ก็จะได้แผนนี้มา 4 1 3 2 นะ ก็มันก็อาจจะมาเกือบทุกอาทิตย์นะทุกคนนะแผนนี้นะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบสโมสรอื่นไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ สไตล์ก็จะแบบไม่คล้ายกันนะ แต่ก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะ ว่ามันเหมาะกับสไตล์ไหนนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ แผนนี้นะ แผนที่ 5 ต่อไปก็ไปดูแผนที่ 6 แผนที่ 6 รหัสแผนก็จะเป็น 4 4 7 4 4 7 BG ปทุม back กลับมา change formation แล้วก็ default ไป ก็จะได้แผนนี้มา 4 4 2 นะทุกคนนะ ตรงนี้มันจะไม่สูงเหมือน standard นะ มันจะแบบหุบลงมานิดนึงนะทุกคนนะ แทบจะขนานกันแล้ว แต่ก็ยังไม่ขนานนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะแผนนี้นะ ถ้าจัด auto ก็จะได้ประมาณนี้นะปึ๊บสวยๆแบบนี้เลย ก็ไปดูต่อกันที่แผนที่ 7 แผนที่ 7 รหัสแผนก็จะเป็น 4 4 13 4 4 แล้วก็ทีมที่ 13 12 13 ราชบุรี และก็มา change formation แล้วก็ default ไป ก็จะได้แผนนี้ออกมานะทุกคน 5 3 2 นะ ก็ถ้าใครตามหาแผนหลัง 5 อยู่ก็ใช้แผนนี้ได้เลยนะ เป็น Quick Counter นะทุกคนนะ หรือว่าจะเป็น Long Ball Counter ก็ได้นะ แผนนี้ปรับเป็น AMF ได้ด้วยนะทุกคนนะ ถ้าจัด auto ใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ปึ๊บ สวยๆแบบนี้เลยก็จะได้ 5 1 2 2 ด้วยนะ ถ้าแบบเอาแบบนี้นะจัดเป็น AMF 2 ตัวนะทุกคน ก็ถือว่าโหดมากเลยนะแผนนี้ผมก็ใช้อยู่นะ ก็มาดูต่อกันที่แผนที่ 8 แผนที่ 8 รหัสแผนก็จะเป็น 1 5 4 1 แล้วก็ลีก2นะลีกอังกฤษ2นะ แล้วก็ทีมที่ 4 นี่เลย ตกลงไปแล้วก็ back กลับมา Change Formation แล้วก็ Default เหมือนเดิม ก็จะได้แผนนี้ออกมา 4 2 3 1 แต่เป็น 3 1 แบบ ไม่ใช่ 3 1 แบบธรรมดาหรอกทุกคนเป็น 3 1 ที่เป็นแบบ กลาง 2 ตัวแล้วก็มีปีกซ้ายปีกขวาด้วยนะแผนนี้นะ ถ้าเราจัด auto ก็จะได้ประมาณนี้ ปึ๊บ สวยๆแบบนี้เลยนะ แผนนี้นะ แผนที่ 8 นะ ก็ไปดูต่อกันที่แผนที่ 9 นะทุกคน แผนที่ 9 รหัสแผนก็จะเป็น 1 10 4 ยุโรป แล้วก็อิตาลี แล้วก็อินเตอร์ back กลับมา Change Formation แล้วก็ Default นี่เลยแผนของอินเตอร์นะ ตอนนี้อินเตอร์ก็โหดมากๆนะทุกคนนะชีวิตจริงนะ ถือว่าโหดมากๆเลยนะอินเตอร์นะ แล้วก็ลองเอาแผนเขาไปเล่นดูได้นะทุกคนว่ามันจะโหดจะแค่ไหนนะ ถ้าเราจัด auto ก็จะได้ประมาณนี้เลย โหดมากนะทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาไปลองอยู่ดูอยู่นะ แผนนี้นะ ว่ามันจะโหดไหมนะ ก็ไปดูแผนสุดท้ายแผนที่ 10 แผนที่ 10 ก็อยู่เหมือนเดิมเลยนะทุกคน 1 10 แต่ว่าเป็นทีมที่ 8 นะ ทีนี้นะ ยุโรป แล้วก็อิตาลี แล้วก็ทีมที่ 8 นะ นับไปเลย 6 7 8 ทีมนี้เลย back กลับมา Change Formation แล้วก็ Default ไป ก็จะได้แผนนี้ออกมา 3 2 3 2 สวยๆแบบนี้เลย จัด auto ก็จะได้ประมาณนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะทุกคนนะ ก็ลองเอาไปจัดแล้วก็เล่นดูได้นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ มันอาจจะมีแบบแผนคล้ายเดิมบ้างอะไรบ้างนะทุกคนนะ เพราะว่า บางทีมันไม่ค่อยแบบอัพแผนเข้ามาใหม่มากนะทุกคนนะ มันอาจจะเปลี่ยนอยู่นะ แต่ว่ามันไม่เยอะขนาดนั้นนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ผมก็จะหาแผนที่ดีที่สุดมาให้ทุกคนนะทุกอาทิตย์นะ แต่ว่าเป็นอาทิตย์ละครั้งนะทุกคน ถ้ามาบ่อยมันไม่ได้นะ มันแผนเดิมเยอะมากนะ มันอาจจะแบบอัพทุกวันพฤหัสเฉยๆนะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ